ทำได้หมดเลยแต่งได้หมดเลยตามที่พี่ต้องการนะครับทำไม่ได้อย่างเดียวคือกลับเป็นเหมือนเดิม เหมือน merge อ่ะเหมือน merge อ่ะคือทำได้หมดเลยรวมแล้วพี่จะทำอะไรต่อแล้วแต่พี่ครับแต่ทำไม่ได้อย่างเดียวยกเว้นอยู่อย่างเดียวคือทำกลับเป็นเหมือนเดิมก็เหมือนกันครับพอเราใช้คำสั่ง rasterize type หรือ rasterize layer นะครับคือมันเปลี่ยนเป็น raster ซึ่งแน่นอนว่าพอเปลี่ยนเป็น raster แล้วมันก็จะ compress ไฟล์ด้วย เนี่ยครับนี่ไงได้แล้วเนี่ยสมมติพี่จะทำให้มันเป็นแบบเบอร์ฟุ้งๆหน่อยนี่ครับได้แล้วนี่ไงเก๋ดีแบบนี้ตอนแรกทำไม่ได้ตอนนี้ได้แล้วเพราะเป็น raster นะครับแต่ถ้าพิมพ์ผิดคือทำใหม่นะเพราะนี้กลายเป็นรูปภาพแล้ว ครับพี่ไม่สามารถพิมพ์แก้ได้นอกจากว่าตัวพี่พิมพ์ผิดอ่ะพี่ลืมอีกคำหนึ่งเนี้ยอ่ะสมมติพี่ก็เป็น layer ใหม่ไปเลยก็คือพิมพ์อันนั้นเพิ่มเป็น layer ใหม่ไปเลย อันนี้หนึ่งคำสั่งนะเปลี่ยนเวกเตอร์เป็น raster นะครับเปลี่ยนทำไมก็อยากแต่งเพิ่มนะ มันไม่สะใจอยากจะตกแต่งเพิ่ม นะครับถ้าใช้คำสั่ง merge นะครับ merge จำได้ไหมไอชุด merge ต่างๆไอรวม layer ครับถ้าพี่ใช้ merge กับ layer ที่เป็นเวกเตอร์นะครับ มันก็จะกลายเป็น raster ให้ด้วยนะ ครับก็คือรวม layer มันจะเปลี่ยนให้เป็น raster ให้ด้วยนะครับ ถ้าพี่ใช้คำสั่งในชุด merge นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น raster นะครับส่วนกรุ๊ปกับลิงก์ไม่เพราะกรุ๊ปกับลิงก์มันไม่ได้รวม layer กันนะครับ นะครับอันนี้ก็1ชุดคำสั่งนะครับจำง่ายๆ rasterize นะครับ raster นี่ครับ จบ1อันเล็กอันหนึ่งก็คือเปลี่ยน raster เป็นเวกเตอร์ ทีนี้ในทางตรงข้ามสมมติว่าเรามี layer raster อยู่แต่เราประสบปัญหาในเรื่องของการปรับขนาด เพราะว่าพอ raster เนี่ยถ้าเราปรับให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันแตกนะครับ เพราะว่า resolution มันลดลงไงมันแตกนะครับมันแตกแน่นอนเราภาพเรามีอยู่แค่นี้แต่เราอยากจะทำป้าย มันพอขยายแล้วคือเบลอเลยดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับเราอยากจะขยายแล้วให้มันเป็นเหมือนเดิมต้องบอกว่าเหมือนเดิมนะครับมันไม่ได้แปลว่าพอเราเปลี่ยนเป็นเวกเตอร์แล้วมันจะชัดขึ้นนะไม่เกี่ยวนะครับเหมือนเดิมนะครับคือภาพพี่ก็เหมือนเดิมพี่ถ่ายมาเบลอก็เบลอเหมือนเดิม ถ่ายมาชัดก็ชัดเหมือนเดิมถ่ายมามี noise ก็มี noise เหมือนเดิมนะคือเหมือนเดิมอ่ะปกติแล้วเวลาขยายอ่ะใช้ free transform ขยายมันจะแตกใช่ไหมแต่นี่คือขยายแล้วมันไม่แตกคือมันเหมือนเดิมครับ คือขยายแล้วเหมือนเดิมเพราะนั้นเนี่ยนะครับถ้าขยายแล้วเป็นเหมือนเดิมหรือพี่อยากจะย่อขยาย บ่อยๆหลายๆครั้งอะไรเงี้ยโดยที่ภาพยังเหมือนเดิมนะครับก็คือต้องเป็น layer raster ครับซึ่งข้อดีใน Photoshop raster คือขยายแล้วมันจะไม่แตกเพราะมันจะเติมสีเข้าไปเพิ่มให้นะครับ นั่นเอง นะครับเดี๋ยวมาดูกันสมมติว่าพี่จะเปลี่ยนให้เป็น เวกเตอร์นะครับสมมติอัน layer นี้พี่อยากเปลี่ยนให้เป็นเวกเตอร์นะครับเราก็เหมือนกันครับคลิกขวาที่ชื่อ layer นั้นก็จะมีเซตคำสั่ง เหมือนเดิมขึ้นมาอีกแล้วนะครับ Layer Property Blending Duplicate Delete อะไรเหมือนเดิมนะครับ แต่จะมีคำสั่งหนึ่งนะครับที่โผล่ขึ้นมาให้พี่กดได้นะครับ อันนี้นะครับ Convert to Smart Object นะครับ กดปุ๊บเปลี่ยนเลยทันที Layer Raster ของพี่จะกลายเป็นเวกเตอร์ครับ แต่จะเป็นเวกเตอร์ประเภทรูปภาพนะ คือ Layer Vector จะมีอยู่ 2 แบบคือรูปภาพกับตัวอักษรนะครับ อันนี้จะเป็นเวกเตอร์รูปภาพอย่างเดียวนะครับ เนี่ยครับเวกเตอร์ผมกดเลย convert to smart object พอกดปุ๊บ ให้สังเกตดูนะครับว่า สัญลักษณ์เนี่ยครับของ thumbnail ครับมันจะเปลี่ยนไปมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีดำสีขาวซ้อนๆกันอยู่นะครับเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ smart object ในที่นี้มันจะเรียกว่า smart object นะครับก็คือเวกเตอร์นั่นเอง นะครับแต่เป็นเวกเตอร์รูปภาพที่เป็นรูปนะนี่นะไม่เชื่อพิสูจน์ได้สมมติผมจะใช้ยางลบเนี่ยไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ layer นี้ใช้ไม่ได้แล้ว เนี่ยครับเป็นเวกเตอร์แล้วเนี่ยครับใช้ไม่ได้แล้ว ถ้า layer นั้นพี่ใส่เอฟเฟกอยู่อย่างเนี้ย FX อะครับมันจะ merge ไปเลยนะเนี่ยครับ FX จะหายนะครับเห็นไหมครับจะ merge รวมไปเลยนะครับ เพราะนั้นถึงแม้พี่จะทำกลับมาเป็น raster เหมือนเดิม FX มันก็ไม่ได้แยกออกมาแล้วนะครับมันรวมไปแล้วนะ เนี่ยครับทีนี้เรามาพิสูจน์กันถ้าสมมติว่าผมใช้ Free Transform นะครับนี่นะถ้าใช้ Free Transform พี่สังเกตดูนะครับว่ามันจะมีเส้นกากบาทขึ้นมาทะแยงมุมแบบนี้ปกติมันจะไม่มีใช่ไหมล่ะนะครับมันมีไอ้เส้นนี้คือแพ้นั่นเองคือโครงร่างของมัน เนี่ยครับพอพี่ขยายแล้วแต่พี่เลยขยายไปนะครับซึ่งแน่นอนตอนขยายเนี่ยมันจะดูว่ามันแตกใช่ไหม นะครับก็มันยังไม่ได้ compress ให้นี่นามันก็แตกอยู่ดี ขยายไปเลยครับ ใหญ่มาก แหวบโอ้โหใหญ่ใหญ่ให้สะใจไปเลย แต่สิ่งที่เราจะต้องแลกนะครับก็คือไฟล์จะใหญ่ขึ้นเยอะนะครับเยอะเลยนะเพราะเวกเตอร์ไฟล์ใหญ่อยู่แล้ว ใหญ่กว่า raster อยู่แล้วนะครับไฟล์ใหญ่กว่าเยอะ เยอะมากด้วยยิ่งขยายใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งเยอะนี่นะแบบนี้ เนี่ยครับ ซึ่งตรงนี้เรายังไม่กดโอเคไงมันยังไม่แสดงผลฮะ พี่ก็ขยายไปตามชอบเสร็จแล้วพี่กดโอเคครับเดี๋ยวมันจะเอาสีมาเติมให้อย่างเงี้ยเราเห็นขั้นบันไดใช่ไหมนี่นะครับเรากดโอเคปุ๊บแวบนี่ไงเรียบ เนี่ยครับแค่นี้เองคือเราเปลี่ยนให้เป็นเวกเตอร์เพื่อเราจะปรับ resize ได้อิสระนะครับอยู่ผสมอยู่แค่นี้แต่ถ้าพี่จะแต่งพี่ก็ต้องเป็น raster นะครับ นี่ไงเรียบแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะชัดขึ้นนะครับคือเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนต้นฉบับพี่ครับเหมือนเดิมแต่ไม่ได้ชัดขึ้น นะครับเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับ sharpen ครับ เนี่ยครับแบบนี้นี่เองนะครับถ้าพี่จะ เอามาระบายสีมาตกแต่งมาลบสิวเหมือนเดิมก็ rasterize layer ก็กลับไปเหมือนเดิมได้เพราะนี่เป็นรูปภาพครับไม่ใช่ตัวหนังสือ รูปภาพกลับไปกลับมาได้ แค่นี้เองครับอันนี้เป็นคู่คำสั่งนะครับที่เปลี่ยนคุณสมบัติซึ่ง สำคัญนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพี่ถ่ายรูปมาหรือโหลดรูปมาครับมันแค่นี้ แต่ว่าพี่จะทำเป็นป้าย หน้าร้านนั่นแหละมาถึงมา ไม่ต้องมาถึงมามากมายหรอกแค่ เนี่ยป้ายตั้งเนี่ยธงญี่ปุ่นเนี่ยครับมันก็แตกแล้วพอรูปพี่แค่นี้สมมติพี่ไปโหลดจากเน็ตมาพี่ทำร้านกาแฟไปโหลดรูปแก้วกาแฟมารูปเมล็ดกาแฟมาจากเน็ตมาแค่นี้แต่พี่ต้องโหลดรูปที่มันชัดด้วยนะไม่ใช่รูปเบลอๆมันก็เบลอเหมือนเดิมอ่ะแต่มันไม่แตกเป็นขั้นบันไดแค่นั้นเองนะครับต้องมีรูปชัดๆนะครับเสร็จแล้วพี่ก็เปลี่ยนให้เป็นเวกเตอร์ซะแล้วก็ ปรับขนาดตามช่อง นั่นเองปรับได้ตลอดเวลาด้วยนะครับเพราะว่ามันจะ ปรับเติมสีให้ เนี่ยครับแบบนี้นี่เองเนี่ยครับคู่คำสั่ง นะครับ rasterize จุดๆกับ convert to smart object นะครับ